พบกันอีกแล้วครับกับพี่หนึ่ง ป.ธนพัฒน์ สองพันสิบ ครับ วันนี้แฟนเพจเอา tank300 ป้ายแดงๆออกวันนี้เลยครับ มาจัดชุดช่วงล่างใหม่ครับ ชุดล้อชุดยางใหม่ครับ ก็เจ้าตัวนี้นะครับโช้คแบบ monotube นะครับของ Sandcat ปรับเนี่ยก็ง่ายๆเลยครับ มีตัวหมุนตรงนี้นะฮะนิ่มแข็งได้เลยครับแปดระดับนะครับ ก็คุณสามารถปรับความนิ่มความหนืดตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ชุดโช้คนะครับเป็นชุดโช้ค strut นะครับสามารถปรับความสูงได้นะครับ ปรับ preload ของตัวสปริงได้ครับชุดโช้คแบบนี้เนี่ยขับเนียนจริงๆครับด้านหลังครับผมสามารถปรับนิ่มแข็งได้เหมือนกันครับเป็นหูยึดแบบตรงรุ่นนะครับของ
สาม
Sandcat คุณจะได้โช้คคุณภาพดีราคาประหยัด เดี๋ยวส่วนตัวล้อครับก็เป็นชุดล้อนะ Fuel ครับ
นะครับ
Cycle ครับมาในไซส์ ยี่สิบคูณเก้านะครับออฟเซ็ตศูนย์ครับเป็นสี matte black ครับยอดฮิตจากฝั่งอเมริกานะครับแข็งแรงดุดันส่วนตัวยางครับลูกค้าเราเลือกเป็น Pirelli นะครับ Scorpion All Terrain Plus ครับ สองเจ็ดห้าห้า อาร์ ยี่สิบ สุดยอดยาง all terrain จากค่าย Pirelli ครับคุณมั่นใจได้นะครับในเรื่องของคุณภาพ ความเงียบความนุ่มที่สำคัญครับใส่แล้วหล่อเท่มากครับ